สวยนะ สวยนะเอาจริง
เหมือนมดกัดนิดเดียว
แน่ใจเหรอ
มดทั้ง เห็นผลทันที จากใบหน้าที่ดูโทรมนะคะ ก็จะดูสดชื่นขึ้น อ่อนวัยขึ้นด้วย สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นพบกับจีจี้อีกแล้วนะคะ กับรายการเพื่อนสาวพาสวยนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยใต้ตา ใต้ตาคล้ำใต้ตาลึกนะคะ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าจี้จะพามาดูวิธีการแก้ปัญหานะคะ ด้วยการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ MasterWork Clinic ค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวิธีที่นิยมมากเลย เพราะว่าทำแล้วไม่ต้องพักฟื้นนะคะ แล้วก็เห็นผลทันที จากใบหน้าที่ดูโทรมนะคะ ก็จะดูสดชื่นขึ้น อ่อนวัยขึ้นด้วยอ่ะอยากรู้แล้วละสิ นี่นะคะ จี้ก็อยู่กับผู้โชคดีจากเพจ Beauty Hunter นะคะวันนี้ได้ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาฟรีเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว ตื่นเต้นมากเลยแบบกลัวเจ็บนิดนึง
เคยทำมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยทำเลยค่ะ
เหมือนมดกัดนิดเดียว
แน่ใจเหรอ
มดทั้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะฉีดกันเนี่ย เราก็ต้องไปวิเคราะห์หน้ากับคุณหมอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไป อ้าว <laughs> จะว่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอไอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญคุณหมอไอแนะนำตัวก่อนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับหมอไอซ์นะครับนายแพทย์ลือชารัศมีโชติครับ เป็น Medical Director ที่ MasterWork Clinic อาคารอโศกทาวเวอร์นะครับ ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะคุณหมอไอก็จะฉีด ฟิลเลอร์ใต้ตาให้พี่แพรนะคะ
ฟิลเลอร์ ครับผม ครับ
เดี๋ยวให้คุณหมอวิเคราะห์หน้าได้เลยค่ะ
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยครับเท่าที่ประเมินแล้วนะครับน้องแพรวเป็นคนที่ รูปหน้าเล็กอยู่แล้ว แล้วก็ตาสวยตาโต ทีนี้เวลาคนคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่คนตาโตคนก็จะโฟกัสที่ดวงตา เราก็จะมีปัญหาเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องรอบตา มีริ้วรอย หรือว่ามีร่องน้ำตาเนี่ยมันก็จะเป็นที่สังเกตแบบชัดมาก วิธีการที่จะทำให้เราดูสดใสขึ้นดูไม่เหนื่อย แล้วก็ร่องลึกใต้ตาดูจางลงเนี่ยการรักษาด้วยฟิลเลอร์ก็เป็นวิธีการรักษาที่ดีได้มาตรฐานครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยครับผมคิดว่าของน้องแพรเนี่ยนอกจากเรื่องร่องน้ำตาแล้วก็จะมีส่วนของหน้าแก้ม ซึ่งค่อนข้างแบนแล้วทำให้พอคนที่ไม่มีโหนกแก้มหรือแก้มแบนเนี่ยครับเราเรียกว่าแก้มส้มเนี่ยนะครับมันจะทำให้ร่องแก้มคือด้านล่างข้างๆเนี่ยเห็นชัดขึ้นนะครับดังนั้นเทคนิคในการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ฉีดแค่ให้ร่องมันหาย แต่เราฉีดเพื่อลิฟต์ด้วยเราเรียกว่าเทคนิค lift and fill ก็คือเติมด้วยแล้วก็ยกด้วย ถ้าเกิดว่าเราวางฟิลเลอร์ถูกตำแหน่งเนี่ยครับมันก็จะยกผิวขึ้นทำให้ร่องแก้มเนี่ยดูจางลงไปด้วยใช่ครับ
ลดลงด้วย วันนี้ที่จะฉีดเป็นฟิลเลอร์ตัวไหนคะ
วันนี้พี่หมอจะใช้ยี่ห้อ EVOA นะครับซึ่งเป็นพรีเมียมฟิลเลอร์ของเกาหลีครับ
อืม
ได้อย.ทั้งของประเทศไทยแล้วก็อย.ของสหภาพยุโรปนะครับอยู่ในโลกมาประมาณ
อืม
20 กว่าปีแล้วก็เป็นที่ใช้ประมาณ
อืม
40 ประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพอะไรพวกนี้มั่นใจได้ครับ
อืม
อืมแล้วแบบแพรฉีดครั้งหนึ่งนี่คืออยู่ได้นานเท่าไหร่แล้วแบบแพรต้องมาเติมอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่เติมฟิลเลอร์ประจำอยู่แล้วเนี่ยครับมักจะเจอกันปีละครั้ง
อื
ฟิลเลอร์เองแม้ว่าจะอยู่ได้ปีหรือปีครึ่งก็ตามเนี่ยครับแต่พอสักประมาณ
ม
9 เดือนมันก็จะเริ่ม drop ลงไปนิดนึงครับแต่เวลาที่น้องแพรมา
อืม
follow up หรือว่า ดูทุกปีนะครับปริมาณการฉีดในแต่ละปีมันจะน้อยลงครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องแบบดูแลรักษายังไงหลังจากที่เราฉีดไปแล้ว
มีในช่วง 2 อาทิตย์แรกที่ห้ามขยี้ตาเหมือนพี่หมอเอาดินน้ำมันวางไว้ใต้ผิวความรู้สึกคลำได้ของก้อนฟิลเลอร์เนี่ยครับจะมีเป็นปกติแต่ว่าคนอื่นดูไม่รู้เลยเรายิ้มหัวเราะแสดงสีหน้าอารมณ์ไม่เห็นเป็นก้อนแต่ถ้าเราจับเนี่ยจะคลำได้ก้อนครับความรู้สึกคลำได้เนี่ยอาจจะมี
อืม อืม อืม
2-4 สัปดาห์แล้วแต่คนแต่ว่าในช่วงนี้พยายามอย่าเพิ่งแบบไปกดไปนวดเขาแรงไม่งั้นมันจะเปลี่ยนรูปร่างได้ครับ
โอเค อื ม
ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆถ้าสมมุติว่าในช่วง 2-3 วันแรกบวมเยอะเราอาจจะนอนศีรษะสูงหมายถึงว่าหนุนหมอน 2 ใบ
เอาหมอนสูงขึ้น
ใช่ครับเพื่อให้เลือดไม่มาเลี้ยงที่หน้าเยอะแล้วตื่นมาบวมได้
อ่า
ค่ะเดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เรารู้สึกแบบหน้าตึงๆนิดนึงแต่ก็รู้สึกดีนะรู้สึกว่าแบบเหมือนเปลี่ยนโลกตัวเองเลยอะไรประมาณนี้
อืมสวยนะสวยนะเอาจริงแบบคือหน้าดูแบบฟูขึ้นดูแบบไม่อิดโรยดูแบบเหมือนนอนมาแล้ว24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบพักผ่อนเต็มที่มีเวลานอนซึ่งแบบความจริงแล้วไม่มี
ใช่ <laughs> เจ็บไหมคะ
มันจะรู้สึกแบบเหมือนแค่เจ็บตอนที่หมอฉีดยาชาว่ะเออเหมือนมันแค่แบบแสบๆแต่ว่าคือหลังจากนั้นอะไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือตอนแรกยังคิดว่าหมอยังฉีดยาชาอยู่เลย
อืม คือคุณหมอมือเบา
คือ เมามากคือรู้อีกทีหมอก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม คือบอกเลยว่าหมอนะคะคุณหมอเป็นอาจารย์แพทย์นะคะทุกคนการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็คือต้องฉีดกับแบบหมอที่มีประสบการณ์ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงเทคนิคของหมอด้วยใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะก็ไปเล่นกันได้นะคะที่เพจ Beauty Hunter นะคะก็จะได้ทำอะไรฟรีๆแบบนี้ก็คือคุ้มมากอยากทำเองไม่จริงๆเขาน่าจะมีแถมให้พิธีกรด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม อันนี้ต้องไปขอหมอแล้วค่ะ
<laughs> หมอบอกสวยแล้วหมอ
อืม
บอกสวยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาคุณหมอกันไปขอบคุณคุณหมอกันดีกว่า
โอเคค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอฝากคลินิกได้เลยค่ะ
ครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเรื่องร่องน้ำตาใต้ตาลึกนะครับหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องการปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์นะครับก็สามารถส่งรูปเข้ามาประเมินได้นะครับหรือว่าแวะเข้ามาปรึกษาที่คลินิกก็ได้นะครับที่MasterWork Clinic ครับอาคารอโศกทาวเวอร์ชั้น1นะครับมีที่จอดรถด้วยหรือว่าถ้าเดินทางแบบไม่ใช้รถส่วนตัวนะครับก็สามารถมาได้ทั้ง MRT นะครับลงเพชรบุรีครับหรือว่า
อืม
BTS นะครับที่สถานีอโศกแล้วก็ต่อวินเข้ามาครับผมเดินทางสะดวกครับ
ค่ะ ค่ะก็เดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่
ครับ
วันนี้ก็คือเพื่อนสาวสวยมาก เหมือนได้แบบหน้าใหม่ดูแบบไม่อิดโรยแล้วโอ่เคค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เหมือนได้หน้าใหม่กลับไปเลยใช
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ